สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเย็นๆครับลมพายุกำลังมาครับผมหน้าดำดำทั้งวันครับผม เพื่อซ้ำเมื่อวานครับผมเมื่อวานใส่ไปแค่ทำงาน ไปขับรถครับผมไปถึงโรงงานก็ ถอดเปลี่ยนแล้วเนาะก็เลยเมื่อเช้ามันเห็นมันห้อยอยู่ อาศัยอีกวันครับไม่ได้ไปไหนครับใส่อยู่บ้าน ก็ยังไม่มีกลิ่นเหงื่อครับใส่แค่ชั่วโมงเดียวเองก็เลยถอดไว้ก็ซักใส่อีกหยิบมาได้ก็ใส่ไปเลยครับผม หน้าดำดำครับ กำลังทำข้าวครับผมจะลาบไก่ครับ ฝนลมฝนกำลังมา จะลาบไก่ไหนล่ะ ไก่ น่องสะโพกครับจะลาบสักชิ้นหนึ่งครับผม แต่ลมฝนกำลังมาว่าจะจุดเตาลวกผัก กับน้ำพริกบวบคนอวบบวบอีกแล้ว แต่ ให้ดูช็อตเด็ดเมื่อกี้ล้มลงเมื่อกี้ โค่นไปแล้วล้มลงไปแล้วครับต้นขี้เหล็กเก่าเนาะมันผุขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวลูกบวบลูกอะไรเดี๋ยวลงไปตามเก็บครับกำลังมีลูกอ่อนอยู่ประมาณ 7-8 ลูกครับลูกใหญ่ลูกนี่ก็ให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อนครับน้ำยังไม่มาเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ค่อยเคลียร์ ร้านก็น่าจะหักด้วยครับ เดี๋ยวค่อยเคลียร์พื้นที่ออกเนาะ จะได้ครับก็ยังดีครับล้มไปฝั่งโน้นไม่ล้มมาฝั่งนี้ถ้าล้มมาฝั่งนี้ก็เรียบร้อยเลยครับต้องลงไปเคลียร์พื้นที่ ลมพายุกำลังมาครับ ถึงมาแล้วครับตอนนี้ประมาณ 5:30 ครับ เดี๋ยวญาติทำกับข้าวแป๊บนึงกันอาจจะลงไปจุดเตาจุดโน้นจุดนี้กันครับเดี๋ยวดูความเสียหายนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น บันไดพับหักงอหรือเปล่า กาบก็โค่นเรียบร้อยแล้วครับโน่นเลยลูกบวบ น่าจะช้ำครับลูกเล็กน่าจะช้ำอยู่ครับตรงโน้นตรงกลางครับ แต่อยู่หัวบนนู้นสุดนู้นไม่รู้จะเอา ถ้าน้ำท่วมน่าจะได้อยู่ครับถ้า ต้นไม่น่าขาดครับ แต่นี่สิ สภาพของเราเราต้องบูรณะแล้วพรุ่งนี้ นั่นทางล่างร้านเนาะส่ง <laughs> ลูกหอยอยู่โน่น ข้างตรงแตงตรงแตงอยู่โน่นครับ ฝนกำลังมาครับโน่น มาแล้วปล่อยปล่อยปล่อยมาแล้วเสียงหลังคาสังกะสีบ้านนี้ ไม่หลุดออกไปสักที ก็จะจุดเตาครับนิดนึง จุดย่างพริกย่างไอ้นี่ผัดไอ้นี่ดูก่อนครับว่าถ้ามัน อันนี้มากๆก็ไม่จุดครับ บรรยากาศยามเย็นครับในนี่ครึ้มแล้วครับฝนลงเม็ดแล้วนะครับนี่ปล่อยๆแล้ว เปียกแล้วล่ะไม่ใช่ปล่อย มันมาฝั่งนี้น่าจะโดนครับน่าจะได้น่าจะโดนครับดูอะไรยิบๆน้ำครับ โน่นสังกะสีพะเงิบพะเงิบพะเงิบอยู่ แล้วก็สายฟงสายไฟเลยครับท่วมไม่หลุดออกสักทีครับน่ารำคาญเหมือนกัน ก็นะ เดี๋ยวเราขึ้นบ้านนะครับฝนมาแล้ว ขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านก่อนครับเดี๋ยวไปทำกับข้าวบนบ้านดีกว่า ครับเดี๋ยวฝนตกเนาะเขากลับมาเป็นคนดังอยู่ นี่นะครับแต่ขึ้นบ้านนะครับเขาดังว่าได้ครับผม มันต้องดังครับแข่งกับฝนนิดนึง เดี๋ยวไว้เข้ากับคือเก่าครับผม น้ำมันเก่ากระดาษทิชชู่ครับ ไม่แห้งครับ ใส่เข้าไปเยอะๆเลย เป็นธรรมชาติครับผมเสียงฝน มีกระเทกระสอบทาน หัวโขก ครับวิธีคนดังเนาะครับคือเก่าครับผมเฮาก็มีหมองที่แคร่งครับผมจอดข้างหลังเนาะ หลังอยู่นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวเฮาก็เอาลงมาย่างเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่เลยครับเพราะมันก็กว้างขวางครับน้ำใส่ก็มีครับ อย่าไปเฮ็ดบนบ้านดีครับมัน ร้อนครับ เรื่องของเรื่องมันร้อนมากแล้วมันอบกลิ่นมันอยู่ในบ้านไม่อยากจะทำข้างในครับ เพราะต้องปิดหน้าต่างครับไม่งั้นลมมันเป่าแก๊สหนี ก็ประมาณนี้ครับผมฝนตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อน้ำไหลโจกๆแล้วครับ และบรรยากาศบ้านๆ น้ำกระเล้าจังซี่ครับ <laughs> ถุงพลาสติกครับ รถจักรยานห้างถุงพลาสติกที่เราเอามาใช้แล้วแบบถุงมันห่ออยู่ข้างนอกครับก็เลยเก็บๆๆไว้ที่มันเต็มข้างบนครับก็เลยเอามาทิ้งข้างล่างครับเพื่อมีประโยชน์มีนั่นมีนี่แหน่นิดนึงครับผมเพราะว่าถุงบ่ได้เปื้อนหยังเนาะ ห่อของแห้งห่อนั่นห่อนี่มาครับผม ครับตอนนี้ก็ขูดผิวบวบครับขูดออก ไอ้ตรงที่มันมีห้อยช้ำเนาะมันกระแทกกับกิ่งไม้ครับผมขูดออกแล้วก็เปลือกมันออกขูดนิดนึงครับตอนนี้ก็ลงหม้อต้มแล้วครับ บรรยากาศฝนตกเฮาก็เบิ่งครับ เปียกมากแล้วครับ เครื่องน้ำที่จะกินไก่มื้อนี้ครับ ปิ้งจีกับลวกผักต่อครับ กินแบบบ้านๆครับ มื้อนี้นั่งอยู่ใต้ถุนเนาะ ใต้ข้างล่างครับ ออฟฟิศ ออฟฟิศ นั่งอยู่ออฟฟิศ ไปเบิ่งทางพุ้นครับผม ว่าฝนเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ ครับผม ขาวมืดมาเลยครับผม ขาวมาเลย เอา เรือลอยมาจอดใต้ถุนบ้าน และเรือผมยังไม่ลงครับ เรือเล็ก ข้างบนนี่คือเรือเล็กครับ แล้วก็นี่นะครับ ทุกเช้าถ้าบ่มีหยังบ่ได้ไปไสก็อาจสินอนพักผ่อนอยู่นี่ครับ ข้างล่าง เพราะว่ามันเย็น ลมมันโกกครับ แต่ว่ามียุงแหน่นิดนึงครับ ใส่ไม้ตียุงมันก็จุดยากันยุงครับ แต่ตรงนี้ก็เฮ็ดไว้เครื่องไว้ของนิดนึงครับ รถจักรยานก็จอด 2 ปีแล้ว ตอนนี้เป็นตู้อบไก่เก่าครับ ที่ถ้าเอฟซีเก่าๆอาจจะจำได้ครับผม ที่เคยอบไก่ให้เบิ่งครับ อบฟักไข่ มันอบไก่ฟักไข่ครับ มันรีเลย์ตัวอันนี้มันน่าสิเสียแล้วครับ บ่ได้ซ่อมบ่นั้นอันนี้ก็เลยเซาเลี้ยงไก่แล้วก็เลยเก็บครับ ตั้งไว้นี่แหละครับผม จั่งซี้ครับ ฝนตกมาก็เปียก แต่ก่อนเป็นห้องเนาะ ห้องสมัยตอนเป็นเฮ็ดโควิดครับ ฝั่งนี้ก็เป็นห้อง กั้นเป็นห้องมาฝั่งนี้ครับ แล้วก็มีห้องน้ำ มีประตูตรงนี้ครับ เอาเต็นท์มานอนข้างล่างครับ แต่ก่อนนะ แต่ก่อนจะเป็นปูเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดครับผม มันจะเรียบเบิดครับ มันหาเสาบ่หักแบบนี้ แต่ตอนนี้เสามันหักก็เลยทรุดเอียงนี่ แล้วก็ไม้กระดานที่เหลือๆเศษๆแถวๆนี้ก็มาปู อู้ ล่มไปแล้วครับ อู้ เดี๋ยวไปเก็บร่มกันครับผม ครับ ตอนนี้ลวกผักเราก็น่าจะใช้ได้แล้วครับผม ก็ลวกสองอย่างครับ ผักกาดขาวไม่ลวกครับผม ล้าง แล้วก็ขึ้นไปเตรียมไปกัน ก็มีแหนมหมูสามชิ้นครับ เดี๋ยวมาย่าง ตอนนี้ย่างพริก จี่พริกตำแจ่วอีกแล้วครับผม แจ่วพริก แจ่วเกลือครับ เกลือกับชูรสก็พอครับผม ใส่มื้อนี้พิเศษนิดนึงใส่ครับ มีข่า คนมีข่าเนาะ เดี๋ยวสิมาลวนไก่ต่อเนาะ นะครับ ถ้าเบิ่งกันแซ่บๆนำกันเด้อครับผมเด้อ ฝนก็หยุดแล้วครับ ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวก็นั่งอยู่นี่แหละครับ เพิ่มมาอีกเนาะ สิคันยับคันย้ายครับผม นั่งเล่นๆอยู่นี่นะครับ ข้างล่างชิวๆ ครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เปียกนิดนึงครับ พอดีรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว ถึงจะตก ก็ไม่เป็นไรครับ ผลอวบๆ ก็ยังไม่มีเลยเนาะ เสียดายเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็ล้มไป ยังพอได้กินได้ ต้นไม่ขาดครับ เถาไม่ขาด ก็เดี๋ยวเดินไปเก็บข้างล่างนู้นก็ได้ครับ สอยเอาก็ได้เนาะ โค่นก็ดีครับ ดีกว่าโค่นเข้าไปทางบ้านเนาะ ก็นึกอยู่ว่าต้องโค่นสักวันหนึ่งอยู่ เดี๋ยว แต่พรุ่งนี้ต้องมาเคลียร์ชุดนี้ออกครับ น่าจะขยับขยายไปตรงไหนไม่รู้ ก็ดูก่อนครับผมว่าจะขยับขยายไปทางไหนได้เนาะ มันโค่นแล้ว อาจจะย้ายตำแหน่งย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ เลยต้นนี้ไปแถวต้นข่านี่ครับ เดี๋ยวทำร้านทำอะไรใหม่ครับผม ไม้ก็มีครับ ทำร้านดีๆ สวยๆ ขึ้นเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะไปปลูกผักจอดรถจอดอะไรก็ได้ กำลังดูอีกที่หนึ่งครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันครับ งาน เดี๋ยวไปดูย่างพริกย่างผักก่อนครับ ตำน้ำพริก เรามุดลงในรูของเรา ถ้ำกระต่าย ครับผม แต่ตอนนี้ก็รวนไก่ครับ รวนไก่ก็บ่ได้ใส่หยังหลายครับผม ใส่มีไก่เนาะ ดับคาวลงไปนิดนึงครับ ดับกลิ่นนิดนึงครับ แล้วก็ใส่เกลือกับชูรสครับผม บ่ได้ใส่น้ำปลาแดกปลาร้าเนาะ ก็รวนไฟอ่อนๆ ครับ เพราะว่าไฟเตาเนาะ ก็ให้มันสุกครับ สุกดีๆ หอมๆ ก่อนครับ มีผักที่เราหั่นมันผสมลงไปก็ใส่ไปเลยครับผม ส่วนนี้พริกที่เราสิตำแจ่วครับ ข่า ต้นหอมผักชีครับ ที่เผาแล้วก็พริกครับ เดี๋ยวไปตำครับ เหลือแต่กระเทียมกับหอมแดงครับ หอมแดง หอมแดงเนาะ ที่เผาไว้ครับ เดี๋ยวปอกก่อนครับ เดี๋ยวก็หั่นๆ ลงไปทีเดียวนะครับ เดี๋ยวได้ขูด คั่วตรงนี้ก่อน <laughs> คั่ว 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 ร่วน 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 แต่ยังไม่ได้ชิมครับ ใส่เกลือใส่นิดนึง เพราะว่าถ้าใส่ปลาแดกแล้ว ย่านมันบ่ได้อรรถรสคัก แบบนี้นะครับเนาะ ธรรมชาติบ้านๆ เฮา ปิดกล้องไปก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็ปอกกระเทียมเนาะ กระเทียมที่ย่างไฟมาแล้วครับผม ไก่ครับ มีขึ้นมานิดนึงครับ มันตรวจๆ คือกัน ปอกกระเทียมแล้วเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวจัดการครับ เหลือย่างแหนมอย่างเดียวครับ กับข้าวแลงนี้เนาะ กระเทียมกะปอกบ่ยากครับ เล็กจิกๆ จิกๆ ออกแล้วครับ เปลือก เพราะว่าเฮาย่างแล้วเนาะ ย่างกระเทียมนะครับ เครื่องตำของเราก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้ตำแจ่ว อันนี้ลาบไก่ อันนี้ลวกผัก ต้มผัก ต้มบวบ แล้วก็เหลืออย่างเดียวคือย่างแหนมหมู แหนมหมู แหนมไก่ไม่รู้ แต่ต้องไปเอา เดี๋ยวไปเอาใบข่าครับ ใบข่ามาห่อหน่อยนึง กันไฟไหม้ ก็จะประมาณนี้ครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง แจ่วถ้วยหนึ่งครับ เครื่องปรุงเขาก็มีแค่เกลือกับชูรสครับผม จบเลย แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ อันนี้ไก่สุกแล้วครับ เดี๋ยวหยาบเกิน สุกแล้ว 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 สุกแล้วเบิดแล้วเนาะ ขออนุญาตปรุงซะ แล้วย่างต่อครับผม เอาไปยังไงเนาะแบบนี้เนาะ ลูกค้านี้เนาะ คิดยากเลยว่ะ นะครับ เดี๋ยวยกของขึ้นไปข้างบนก่อนครับผม ครับ ตอนนี้ก็ย่างแหนมแล้วครับผม ห่อด้วยใบข่าสองชั้นแล้วก็ใบตองครับผม กลัวว่ามันจะไหม้ก็แต่ย่างไฟอ่อนครับผม ถ้ายังไม่ทันใจอาจจะเติมถ่านอีกนิดนึงครับผม ยังอยู่ที่เดิมครับผม ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเนาะ ตอนนี้แสงข้างนอกกำลังสวยเลยครับ แสงสะท้อนพระอาทิตย์ตกดินลงมาเนาะ แต่มีเสียงเพลงแทรกแล้วครับผม <laughs> ครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับ ตอนนี้ก็ย่างแหนมอยู่ครับ ก็เดินออกมาข้างนอกนิดนึงครับ ควัน <laughs> มาสูดอากาศบริสุทธิ์นิดนึง นกเนึก เข้ารังหมดแล้วครับ ไม่มีเสียงร้องอะไรเลย ตอนนี้ก็อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 6 โมง 47 นาทีครับผม 18 นาฬิกา 47 นาทีครับ ข้างนอกก็เริ่มจะมืดแล้วครับผม แต่แสงในกล้องก็ยังโอเคเนาะ นี่ครับ หลังจากฝนตกไปแล้วก็นิ่งครับ ลมนิ่งมากเลย ไม่ไหวติงไม่ขยับอะไรเลยครับ เริ่มอบอ้าวอีกแล้วครับผม หรือว่าพายุใหญ่จะมาหรือเปล่า เขาบอกว่ามันน่าจะเงียบแล้วนะ ข้างบนไม่มีอะไรแล้วครับ เริ่มสว่างแล้วครับ พระอาทิตย์ตกดินฝั่งโน้น เพิ่งจะรับหลังคาโรงงานไปนิดนึง บางหลังคาโรงงานครับผม ไม่ใช่โรงงานที่ เล้าไก่ หลังคาโรงเลี้ยงไก่ เป็ดสองตัวก็ตากแดดตากฝนทั้งวันครับ ฝั่งโน้นเป็นกระชังเลี้ยงปลาของลุงเขาครับ ปลาดุกปลาหมอปลาอะไรบ้างเขามาปล่อยลงครับ ปลานิลมาอะไรครับปล่อยลง ตอนนี้ปลาดุกก็มีราคาครับผม เป็นราคามากเลยปลาทุกวันนี้เริ่มจะ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วขาดตลาดเนาะ อันนี้ก็กำลังเริ่มมาอีกแล้ว ไม่เลี้ยงครับ น้ำตื้นเขินก็เลี้ยงแล้วก็ขาดทุนครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราน้ำมันลงจากข้างบนบ้าน มันน้ำไม่ถ่ายเทตรงนั้นน้ำลึกครับ ตรงบ่อนะน้ำลึกก็เลยเขาก็เลี้ยงได้ครับ น้ำไม่ถ่ายเทก็เลี้ยงไปปลาก็ไม่กินครับ ยังไม่น่าเลี้ยงแล้ว น้ำก็เขียวครับตอนนี้ แต่ย่างอีกสักพักหนึ่งครับ ไม่ถึง 5 นาทีก็น่าจะสุกแล้วล่ะ แต่ควันขึ้นกำลัง ใบตองเริ่มกรอบ แล้วก็ถ่านก็เริ่มหมดครับ ก็พอดีครับผม เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวเลยวันนี้ พักผ่อนตะวันครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆ เนาะ ค่ำคืนครับ ครับผม ตอนนี้ก็ย่างแหนมหมูกันแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ มันก็สุกแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าว เก็บถ่านเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ตลับนี่ขึ้นไปคือเก่าครับผม ใส่ตลับลงมาก็ใส่ตลับขึ้นไปคือเก่าครับผม สุกแล้วครับผม มันก็ดีกว่าทอดครับผม เพราะว่าคล้ายๆ กับอบเนาะ กลิ่นหอมของใบตองโน่นนี่นั่นนะ ก็แซ่บครับ ปะครับผม ขึ้นบนบ้านกินข้าวกันครับผม มาครับผม กินข้าวนำกันครับผม ข้าวแลงนำกันครับผม ก็มีหนังแหนมครับ ผักลวก โอ้ย คอหัก ตำแจ่วครับ แล้วก็มีลาบไก่เนาะ แซ่บๆ เหมือนกันครับผม ยามแลงครับผม ครับผม สำหรับ EP นี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับผม ลงมาข้างล่างครับ มาเคลียร์พื้นที่ข้างล่างอีกนิดนึงเนาะ ก็สิได้ขึ้น <coughs> กลับขึ้นไปอาบน้ำนอนข้างบนแล้วครับผม มาเคลียร์พื้นที่ เคลียร์ฟืนเคลียร์ไฟแล้วครับผม เพราะว่าจุดเตาเนาะ ข้างล่างก็ มันก็อาจจะอันตรายนิดนึงครับ ไฟติดเตาก็ แต่ว่าเก็บเข้าหม้อแล้วครับ ย้านหม้อ ย้านอันนี้มันฮ้อนเกินเนาะ ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับผม โชคดีมีความสุขครับผม ฝันดีนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับผม เจอกัน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ